ดีเจมะตูม กราบลาขอขมากรรมผู้ใหญ่ เตรียมเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ แฟนคลับแห่ร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างล้นหลาม ได้ฤกษ์งามยามดี เดินสายกราบลาขอขมากรรมกับผู้ใหญ่ที่เคารพรัก เพื่อเข้าพิธีอุปสมบทอย่างเป็นทางการแล้ว สำหรับดีเจมะตูมเตชิน ซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า ข้าพเจ้านายเตชินพลอยเพชร ดีเจมะตูม ขอกราบลาอุปสมบทพี่บอยถกลเกียรติ พี่ฉอดสายทิพย์ พี่เอวราวุธ พี่ตาปัญญา และผู้ใหญ่อีกหลายท่านที่เคยร่วมงาน และมอบโอกาสดีๆให้กับข้าพเจ้า โดยข้าพเจ้าส่งข้อความหรือโทรศัพท์ไปกราบลาทางออนไลน์แล้วนั้น กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมใดๆที่ข้าพเจ้าได้เคยกระทำล่วงเกินต่อพวกท่าน ทั้งกายก็ดี วาจาก็ดี ใจก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ข้าพเจ้าขอกราบขอขมา และขอความเมตตาอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ซึ่งงานนี้ก็มีเพื่อนพ้องและแฟนคลับเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างล้นหลาม